ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ก่อนค่ะ เราใส่ผงวุ้นไปสองช้อนชานะคะ เราจะแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ก่อนที่เราจะต้มวุ้นในส่วนของกะทินะคะ เราจะมาแช่ผงวุ้นในส่วนของน้ำแดงค่ะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราใส่ผงวุ้นไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อที่ว่าพอเราต้มวุ้นในส่วนของกะทิเสร็จ เราก็จะได้ต้มวุ้นในส่วนของน้ำแดงต่อเลยค่ะ เพื่อจะเป็นการประหยัดเวลานะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาชวนทำวุ้นแบบง่ายๆค่ะ ทุกคนก็ทำได้ทานได้เองที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ นี่คือเป็นวุ้นในส่วนของน้ำแดงนะคะ เราจะมาเริ่มต้มวุ้นในส่วนของกะทินะคะ เราก็เริ่มจุดเตาเลยค่ะ คนวุ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวุ้นจะเดือดนะคะ จะเห็นว่าวุ้นเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอวุ้นเราเดือดแล้วเราคนต่อไปสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลตามด้วยเกลือค่ะ แล้วเราก็จะต้มให้น้ำตาลเราละลายให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆค่ะ ทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ หรือว่าใครที่จะทำขายหรือว่ารับออเดอร์จัดเกรดเนี่ยก็สามารถที่จะปรับปริมาณที่เยอะขึ้นแล้วก็ทำตามสูตรได้เลยนะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะหลังจากน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ พอกะทิเราเดือดเราก็สามารถที่จะปิดเตาได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาต้มในส่วนของน้ำแดงนะคะจะเห็นว่าวุ้นของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอวุ้นเริ่มเดือดแล้วก็จะต้มต่อไปอีกสักพักนึงค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ใส่น้ำแดงเข้าไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของวุ้นน้ำแดงของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ วุ้นน้ำแดงของเราใส่พิมพ์รูปหัวใจนะคะ กะทิด้วยค่ะ เราจะใช้สีแดงกับสีขาวสลับกันนะคะ แล้วเราก็จะมาเทวุ้นของเราใส่พิมพ์กันนะคะ วันนี้มาแชร์สูตรที่แบบว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถทำทานได้เองง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็รอให้วุ้นชั้นแรกเซตตัวสักครู่นะคะ เราก็จะมาเทชั้นต่อไปกันค่ะ พอชั้นแรกของวุ้นเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็เทชั้นต่อไปค่ะทำเป็นชั้นสลับกันนะคะ ต่อไปเราก็แค่รอให้อีกชั้นหนึ่งเซตตัวค่ะ มาเทชั้นต่อไปกันค่ะ มาเทชั้นต่อไปกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้ชั้นนี้เซตตัวนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของการประดับด้วยรูปหัวใจกันนะคะ เราก็จะมาทำการแกะพิมพ์ที่เราเทใส่ในพิมพ์หัวใจไว้ครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะมาตกแต่งหน้าวุ้นของเรานะคะ หลังจากที่เราได้รูปหัวใจรูปเล็กๆของเรานะคะ วางด้านบนแล้วเราก็จะใช้ วุ้นที่เรามีเหลืออยู่นะคะ เชื่อมเพื่อที่จะไม่ให้หัวใจของเราเคลื่อนนะคะ โดยที่ถ้าเป็นวุ้นสีขาวเราก็จะเอา เทสีขาวเชื่อมนะคะ หัวใจเราวันนี้อาจจะดวงเล็กไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า ที่บ้านเราไม่มีพิมพ์หัวใจดวงใหญ่นะคะ แต่ว่าเราสามารถ เลือกใช้วัตถุดิบหรือวัสดุอะไรที่เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ วุ้นน้ำแดงของเรานะคะ ซึ่งเราจะแบ่งชั้นด้วยกะทิค่ะ สีขาวและสีแดงสลับชั้นกัน เป็นการทำวุ้นได้ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านค่ะ โดยใช้พิมพ์หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย